CookieLand Shop เติม RoV เร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับ Superman นะครับ Superman นี่ผมจะเอามาแก้ทางหรือว่าเอามาแกล้งลูอี้โดยเฉพาะเลยนะที่มี comp ลูอี้ที่มันชอบว้าแบบพาเพื่อนกลับนะฮะแล้วก็ตัวบางๆสัก สองสามตัวขึ้นไป อันนี้ก็น่าจะเล่นได้แล้วมันก็จะแพ้ในตัวเลนเฉยๆนะครับก็น่าจะเจอกับไบรท์แหละใน
เหลืออีกสิบวินาที
หรือว่าโบขาดวะไม่รู้อะ สรุปแล้วเป็นไบรท์นะฮะ ตัวปล่อยเสริม วัดกันเลย วัดกันเลยวัดกันเลย งัด <laughs> โอเค ไลฟิกเกอร์ไปครับ ต้นเกมผมว่าได้อยู่แต่พอ late game นะครับ ผมว่าโดนโดนว้าใส่ตายแน่นอน ก็ยังคงเป็นสาย damage อยู่นะครับแล้วก็ใช้กระโดด แบบ กระท้อเอานะครับ ประมาณนี้เหมือนลูอี้ warp อะไรเงี้ยก็กระท้อเอา โอ้ไม่ไหวว่ะโอ้โห เสียบิ๊กเลย นกกระจิบปิ๊บปิ๊บติดชี้ทีเออ จะล่วง สามหนึ่งนำนะครับใช้เลเซอร์แล้วก็ลมหายใจสดชื่นเอา
ของเราถูกโจมตี
ไม่โดน อืมเขาก็ไม่โดนเหมือนกัน ได้ไม่เป็นสิในการโดน อันนี้โดนจริง วายสี่เดียว ไม่ถึง ผมว่าได้ถ้าเล่นเว็บนี้เล่นกับมูหลานนะครับลองมูหลานมือสามไปที แล้วใช้ต่อยเอา เก็บ skill หนึ่งไว้นะครับมันจะมีวนสองรอบก็ใช้ได้สองรอบ โดโลแบบนี้ปึ๊บ ถ่ายซ้ายอ่ะเรียบร้อยไม่ได้กด ulti <laughs> ยังพอได้อยู่นะกับไบค์เลยครับ จริงๆผมว่า
Has been defeated.
พวก carry ประมาณเนี้ยประมาณสองชิ้นผมว่าน่าจะเสียทรงแล้วนะครับได้คีมาได้สลิกสติงผมก็เสียทรงละ ถ้าสู้กันแบบเผชิญหน้ากันนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้ไปเติมด้านบนเท่าไหร่นะ อยู่ด้านล่างไปก่อนนะครับ Broken Spear ชิ้นแรกแล้วก็ตามต่อมาผมจะขึ้นดาบแดงเลย ในตัวเลนมันไม่ได้แกล้งเราได้เยอะขนาดนั้นนะครับ มันไม่เหมือนพวกฟอเรนติโนนู่นนี่นั่นนะ
Never give up.
อืมโอ้โหเรียบร้อย แล้วเราจะฟิกซ้ายครับแปลว่าเหมือนจะไปขวาแล้วโดนฟิกซ้าย โค้งนี้มีดิฟ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อย่างพวกมูลาดอะไรจะแกล้งเราได้ง่ายหน่อยนะครับแต่ถ้าเป็นซูเปอร์แมนสาย damage ก็แกล้งมูลาดคืนได้เหมือนกัน
What's right?
แต่เราก็ได้เจ็บหน่อยนะโดนสับทีเนี่ยครับ เข้าคลิป
Never give up.
ulti เออนั่นแหละ ulti ตายแล้ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอาละครับเดี๋ยวเราจะใช้ skill สองเข้าไปกระแทกเขาแบบนี้เรียบร้อย ใช้ ulti เราถอยนะครับใช้ ulti เราถอย เราจะไม่สู้กับเขาถ้าสู้
ระวังพุ่มไม้ด้วย
สู้กับบ้าแล้ว สู้เขาไปตายแล้ว กลับเลนอีกทีนึงครับ ถ้าใน ในเกมนี้เหรอที่เรามีค่าได้
Deeds make the man.
โดยใช้ skill หนึ่งสองครั้งก็น่าจะมี mage ฝั่งเขานะครับ carry นี่ถามว่าฆ่าได้ไหมยากว่ะ Broken Spear ชิ้นเดียวต้นเกมยากนะครับถ้าไม่ได้เอาพลังแฝงเกาะมาเออต้องพูดอย่างนี้ ไอ้ที่มันยากอ่ะเขาเอาพลังแฝงเกาะมาสำหรับแวนแล้วก็น่าจะบิวเป็นพวกสายแทงด้วย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ถ้าเป็น carry ตัวอื่นน่าจะไม่ build tank นะฮะ เป็น damage pure ๆแบบพวกเอลสูอะไรอย่างเงี้ย
No one is above the law.
อันนั้นจะ damage pure แล้วก็ตัวบางนะครับ พวกสจวตอะไรผมไม่ค่อยจะสู้กับมันเท่าไหร่ <laughs> พวกนั้นมันน่ากลัวนะฮะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตาย
Onslaught.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ตาย อ่าเรียบร้อย มาดิ มาดิผมกดล้างหนึ่งที ขอนะครับตัวนี้ ขอนะครับตัวนี้ มาจากต่างจังหวัดก็ต้อง ขอกันหน่อย กระท้อนหนึ่งทีครับเอาแค่นี้พอ พอเราเสียหมดแล้วอันตรงอันติสกงสกิล
ถอย
กระเทาะ กระเทาะหนึ่งทีกระเด้งหนึ่งที ดูดิแค่กระโดดหนึ่งทีนะครับแล้วก็ skill หนึ่งอ่ะ ครึ่งหลอดแล้วนะจากเต็มหลอดแล้วตัวบางๆ คือมันแรงมาก
I fight for truth and justice.
ตรงนี้ได้เดินมาได้ป้อมกลางแบบชิวๆเลยครับ เราไปกระท้อ mage เข้ามา mage ก็ต้องเดินอ้อมนะตัวบางๆเดินอ้อมไม่ก็กลับบ้านเลยครับมี warp ลุย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เดินเรื่อยๆครับ Superman ตัวไวอยู่
Do what's right.
ที่เดินง่ายมูหลาดเขาช่วยผมรับเลนด้วยนะถ้าสังเกตใน minimap นะครับมูหลาดช่วยรับเลน ด้วยอะไรด้วยนะ
ป้อมเลนมังกรของ
พี่หลังทันเลยนี่
ถูกโจมตี
I will protect the innocent.
ไม่กลับเหรอจ้าพี่สองตัวเลยนะครับสองตัวเลยนะครับเอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อน โอ้แข่งกันเลยครับตัวนี้
Huh. They never learn.
ชี้หายเดียวเออ ยอด โอ้ ขีชิ้นเดียวยังไม่ถึงกับสลิกสติงครับผมหายเลย รอ นี่น่ามีอะไรทำมาตรงกลางให้เพื่อนเคลียร์ไปแล้วกันนะ ครับ
Never give up.
อุ้ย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 เกือบโดนตันนี่
เอช พี เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
น่าจะเริ่มยากนะสำหรับไบรท์ ผมน่าจะเริ่มเล่นยากเลย
โจมตี ยูเอ
โดนแน่ ไม่มาวะ
No one is above the law.
ไม่มาแล้วไปเล่นในกลางครับ เพื่อนเรียกด้วย การบ้านก็ไม่น่าจะได้ด้วยนะครับเนี่ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอเคได้แล้ว
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ไม่มี ulti ไม่มี flicker นะครับก็คือตัวขาตายตัวหนึ่งเลย ผมต้องกลับไปช่วยด้านล่างก่อน เพราะว่า warp ไวกว่ามั้ง หรือว่าเดินไวกว่าไม่รู้ว่า
Do what's right. Shake it off.
เขาจะไปตรงไหนได้ก็จะมี creep ไอ้มีพุ่มตรงหน้านี้เราสามารถเช็คด้วย passive ของเรานะครับไม่มีตรงนี้ไม่มีไม่มี ไม่มีแถวนี้ไม่มีตรงนี้ล่ะอันสุดท้าย
I will protect the innocent.
อ่ะ มาลงพุ่มล่างกันดิ
Dark Slayer ให้ที
ตรงไหนแต่พุ่มแน่นี่แถวนี้ โอ้เสียทรงเลย <laughs> จินตนาการมากเกินไปเสียทรงเลยมาดาบแดงชิ้นนี้ มา
I fight for truth and justice.
เพื่อนๆไม่เชื่อใช่ไหมถ้ามันมีเกราะคือ carry มันไม่ตายนะครับ ไอพลังแฝงของมันนั้น ปกติมันจะตายปุ๊บปุ๊บ วิ
Justice will always prevail.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โอ้โหเสียเชิงว่าฟิกขวาฟิกขวาเพื่อน ช็อกเลย
Shy.
ฟิกกลับฟิกคืนแม้แต่ฟิกกลับกับฟิกคืน
Give up.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ประมาณนี้เออ เสียดายอยู่ครับ เนี่ยพลังแสงเกาะแม่งช่วย
Deeds make the man.
แต่ถ้าเขาบิวผมว่าก็น่าจะยากเลยคราวนี้ถ้าเขาได้ฮิโอกะมาที่เป็นเป็นขวานสโลนะครับบวกกับพลังแฝงเกาะที่วอลไฮจะต้องมีนะครับอันนี้ยากเลยน่าจะต้องเล่นแบบในไฟแทนอ้าว
ศัตรูเรียก Dark Slayer มาแล้ว
<laughs> เจอใครครับเนี่ย โอ้ยเจอใครครับเนี่ย ก็ว่าอยู่
Do what's right.
ลองเช็คดูนะครับสำหรับ passive ของ Superman ก็ใช้ได้ค่อนข้างที่จะดีเลยถ้าเล่นเป็นสายแท้งอะไรเงี้ย ดีเหมือนกันแต่เดี๋ยวผมก็อาจจะเล่นเป็นกึ่งแท้งนะครับอาจจะขึ้นโอนวิวมาสักชิ้นหนึ่งแต่มันก็ จริงๆมันก็รับ damage จากตัวแรงๆแบบพวกตัว
I will protect the innocent.
burst ไม่ค่อยจะได้นะครับ มันรับได้ประมาณหนึ่งแต่รับได้ไม่ค่อยสุดเท่าไหร่
No one is above the law.
ต้องรอก่อนนะครับนี่เห็นไหม พอมีคนเข้ามาใกล้นะครับ passive เราก็ทำงานแล้วก็ผลักสอง รอเหมือนจะกลับแต่ผมไม่ให้กลับอืมไอ้สองตัวนี้ไม่ให้กลับ เรียบร้อยฮะเราจัดการตัว damage ไปได้เลยครับ ต้องเล่นหลายจังหวะหน่อยนะ ปกติแล้วเราแบบสอง skill หนึ่งสองทีตายเลยนะครับ สวยจ้า
I fight for truth and justice.
นี่ก็เหลือ เจ้า ยู เอ ที่ dash กลับไปได้นะครับ เสี่ยงเลยนะเมื่อกี้เข้าแบบโอ้โหโดนมาโคตรแรง
เลนมังกร ระวังด้วย
เราแรงก็จริงครับแต่ฝั่งตรงข้ามก็แรงเหมือนกัน นี่โดนกระท้ออ่ะเรียบร้อย ulti ไปแล้วเรียบร้อยครับ แม่เอสูกระเด้ง ulti กลับมายิงเลยนะ น่าจะไม่มีอะไรทำแล้วผมถอยดีกว่า
ถอย
เวฟแดงไปก่อนนะครับ ตัดปัญหาโดนบอลขาดล้วง เดี๋ยวติดแดงติดสโลว์เดี๋ยวเครื่องตกอีก
Heating up.
ป้องกัน อิกเลต
มาสระเจาะอีกหนึ่งเจาะ เป็น อ่าไอเจาะเหลืองพอนะครับมูราในเกมนี้ไม่ค่อยมีแท้งเลยไม่ค่อยมีเลยนะครับมีวอลขาดที่ออก
Protect the innocent.
ออกเป็นตัวของเรเวทานขวัญฟาร์มเรเวทานนะครับแต่ก็มันก็ไม่ได้เกาะเยอะสักขนาดนั้นนะ
Your team has destroyed a tower.
ถ้ารีไวทานปุ๊บแล้วออกเป็นพวก มูลาเอ้ยไม่ใช่ออกเป็นพวกกอสะท้อนชิวออฟเดอะร้อนอะไรเงี้ยค่อยว่ากันแต่ว่าถ้ามันตัวเดียวผมก็ไม่มองว่าไม่คุ้มอยู่ดีเพราะสี่ตัวที่เหลือ ออกเป็นสาย สาย damage เออลูอี้อาจจะมีของแบบนิดหน่อยนิดนึงแต่ตัวมันก็บางอยู่ดีเนี่ยครับ โอ้โหอ้าวโดนดักไม่ได้เช็ค หายแล้ว ใบมันดักไม่ได้เช็คใบเลยดิ
Enemy double kill.
โอ้มัน warp กลับไปอีก
I fight for truth and justice.
Double kill.
ยังไงก็ตายว่ะเพื่อน
Enemy triple kill.
กูไปละ
Shut down.
<laughs> กูว่าแล้ว
Shake it
เราสามารถใช้ skill สองกับ flicker ได้เหมือนกันยืดระยะได้ไกลมากๆนะฮะ ถ้าเล่นเป็นสายนี้ก็เอาไว้ตามตามค่าตามล้าตามนู่นตามนี่นะครับตามเก็บงาน ถ้าตอนที่ผมเล่นเป็นสายแท้งใช้แบบนี้แล้วก็ใช้ ulti
Make the man.
ผลักให้เพื่อนกลับมานะครับ ไม่พิมพ์ดีกว่า <laughs> ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวเปิดสงครามให้เมมหนักกว่านี้ ไปต่อที่ ดิมดีปะวะ ดาบดิ ม
Do what's right.
ขอคิดก่อนไอชื่อท้ายนี่ ชื่อท้ายเอาอะไรดีวะ จะเคียวหรือดิม โห โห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  นี่ครับประมาณนี้ late game ผม งัดไปไม่ไหวแล้วนะครับได้แค่ต้นเกม
No one is above the law.
late game เพื่อนๆลองกระโดดเข้าไปดิ มัน warp ตามอะสองสามทีตึกตายสองสามทีตึกตาย
Never give up.
ให้เต็มที่เลยสี่ห้าทีล่วง
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ผมเดินอ้อมหน่อยแล้วกันโอ้ โอ
I fight for truth and justice.
้ บาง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 แบบนี้ปุ๊บ โอ้เชี่ยผีโลก ช้าไปหน่อยครับสำหรับ skill หนึ่งกะไม่ทัน เกือบจะได้ยิงเลเซอร์ด้วยด้วยซ้ำนะครับเมื่อกี้แต่เขาก็แบบ dash ไปข้างล่าง แม่งเลยสตรง step
Deeds make the man.
ขออีกรอบได้ปะ ไม่เอา
Enemy has been
เขา warp แน่นอนนะ ถึงเราไปแล้วเขาก็ warp งั้นเราไปล้วงตัวหลังดีกว่า
Your tower has been destroyed.
อื ม รู้สึกจะไม่มีแล้วงั้นใช้
I will protect the innocent.
แบบนี้มาพอดีโอ้เรียบร้อย ไปละเลนกลางที่รัก
Defeated.
แล้วตอนนั้นเหมือนเพื่อนจะเล่นได้ด้วยนะครับมีแค่วอลไฮกับน่าจะเหมือนแล้ววอลวาวขาดวอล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 ขาด โอเคนึกว่าเพื่อนจะขึ้นมาเลยแต่เอากอสเลเยอร์เหมือนจะอยากได้ในเรื่องของความ
Nice assisting. เคลียร์เลนก่อน
ดาบดิมครับความแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ ความน่าเชื่อถือไม่ใช่ อืม เล่น safe safe เออเล่น play safe นะครับ อ่าถ้าเป็นดาบดิมก็จะสับของได้นะครับ
No one is above the law.
โอเคแล้วก็คลิกคลิกนะครับเอามือเนี่ยเอานิ้วเนี่ยคลิกไว้ที่ดาบดิมเราเปิดร้านค้าขึ้นมาจะขายของชิ้นนี้ได้เลยนะครับถ้าเรากดใช้นะ
Your team has destroyed a tower.
เล่น play safe เล่นเล่นเอาชัวร์เออพูดคำนี้ตั้งนาน มันติดอยู่ในหัวติดอยู่ที่ปาก เฮ้ย เอาวะ สองหนึ่งทีอีนี่นี่นี่ว่าแล้วจะกดตี
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยมัน พูดไม่ทัน มันจะตายอยู่ดี
An enemy has been defeated.
ขายเลยแล้วกัน
Team has destroyed a tower.
ขายอีกทีหนึ่ง จะได้มีเอาก่อเกิด
For truth and justice.
บ้าบ บ้าบ
Your team has destroyed a tower.
โอ้
Rise and shine.
เงินไหมพอ
Onslaught.
อ๋อคุณซื้อเคียวมา
An enemy has been defeated.
โอเคครับประมาณนี้สำหรับ Superman ก็ ยังพอมีเกมที่มันเล่นได้อยู่ สำหรับผมนะยังพอยังพอมีนะครับไม่ใช่แบบเออเล่นไม่ได้เลยมันยังพอมีแต่ว่าค่อนข้างที่จะนานหน่อย เออแพ้ตัว meta นะฮะ ประมาณนี้สำหรับ Superman นะครับถ้าใครชอบนิ้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมแต่ถ้าไปเล่นเป็นสายแทงก็อาจจะยากหน่อยในยุคนี้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ